วันนี้มาทดสอบปล่อยว่าวพุงแดงเลยครับ ก็เปลี่ยนครับ ชมกันเลยครับ ลมตามมาเองแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเร็วมากครับ พุ่งตรงเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ พุ่งตรงเลยครับ ติดลมแล้วครับ ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว สุดยอดครับ โอ้ พุ่งอีกแล้วครับ พุ่งอีกแล้วครับ ติดลมแล้วครับ สวยจัดครับ